สวัสดีครับ วันนี้ป๋องแป้งสมุนไพรพามารู้จักกับสมุนไพรว่านมหาเสน่ห์ที่หมอออมสินตามหามาเป็นเดือนแล้วนะครับ นานจริงๆที่เราตามหา แต่ไม่คิดว่าวันนี้เราจะมาเจอในป่าโคกครับ ซึ่งฟุกมากจริงๆ มาดูกันครับ นั่นคือต้นอะไร นี่ครับ นี่คือช้างผสมโขงนะครับ เนี่ย ที่หมอออมสินตามหานะครับ เป็นรอบที่แล้วเราเจอกันที่ภูลังกาใช่ไหมครับพวกผมก็ไปตามหาขับรถไปตามหา ไปเดินตามหากันหลายรอบมากที่ภูลังกานะครับ แต่ไม่เจอครับ ได้เจอแต่ต้นเล็กๆ ไม่คิดไม่ฝันวันนี้ว่าจะเจอต้นใหญ่ที่ป่าเต็งรังแถวบ้านครับ มัน มันความฟุกแล้วก็ดีใจจริง ๆ ว่าได้เห็นต้นใหญ่ขนาดนี้ นี่ครับนี่ต้นใหญ่มากดูสิดูหัวเขาสิท่านผู้ชมตัวหัวข้างๆก็มีด้วยนะท่านผู้ชม หัวข้างๆก็มีด้วย ดีใจครับ ดีจริง ๆ ดีใจมากเลย หัวใหญ่มาก เดินยังไงก็เจอแค่ต้นเดียวดูเขาอยู่แบบลุ่งๆดูสิ ดูเขาอยู่นะครับนี่ ช้างผสมโขงนะครับ ครับ โอ้โห ดูสิครับนี่นี่ ของเขานะครับ ผม เป็นว่านด้านแม่ตามมหานิยม ซึ่งโผล่ในนิทานของหรือว่าตำนานเมืองไทยก็ได้นะครับ เรื่องขุนช้างและขุนแผนนะครับ นี่คือว่านช้างผสมโขงที่ขุนแผนใช้นั่นนะครับ ใช้ด้านแม่ตามมหานิยมนะครับ ผม หรือว่าว่านพญาเทครัวนะครับนี่ชื่อเขานะครับ ว่านพญาเทครัว หรือว่า ช้างผสมโขงนะครับ ผม เป็นว่านด้านแม่ตามหานิยมนะครับ เป็นไม้ที่นำไปเป็นมวลสารของการทำมหาเสน่ห์นะครับทำเสน่ห์นะครับ ผม แล้วก็วิธีใช้นะครับ ผม ถ้าใครมีเยอะ หรือว่ามั่นใจยังไงปุ๊บ ให้เอาหัวเขาบดตากได้แล้วก็บดให้เป็นผงนะครับ ผม ใช้นำไปพกติดตัว หรือว่าผสมน้ำกินให้คนที่เรารักที่เราชอบ ให้เขากินนะครับ แล้วรับรองครับว่าเขาหลงเราแน่นอนนะครับ ผมนะครับ เป็นการมันหรือว่าเขาอาจจะไปทำเป็นขี้ผึ้งสีปากนะครับ ผมเพื่อเพิ่มให้พูดจามีหลักมีนับนะเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ย เป็นการค้าขายขึ้นมาได้ดีอีกนิดนึงในชนิดหนึ่งนะครับ ผมเนี่ยสำหรับนักพูดนะครับ ควรจะมีว่านชนิดนี้ไว้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นด้าน เมตตามหานิยมคืออันดับหนึ่งของเขาจริงๆเขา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 ดังด้านนี้จริงๆครับผมซึ่งนักเลงว่านเขาจะรู้กันดีครับนี่ครับนี่ นี่ครับ เจอฟุกมากเลยนะครับผม ผมได้แต่ต้นเล็กๆครับมีอยู่สองต้นต้นเล็กๆแต่วันนี้เจอต้นใหญ่มากเลยนี่ครับนี่ ต้นใหญ่นะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับผม นะครับแล้วมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่ง ว่า ถ้าเรารักใครเอาหัวของเขาเนี่ยเขียนชื่อคนคนนั้น ไว้ แล้วนำไปต้มน้ำให้เขาดื่มนะครับเขาจะรักเรานะครับผม นะครับเขียนชื่อเราใส่ในหัวไว้แล้วก็ต้มน้ำให้เขาดื่มนะครับแล้วเขาจะหลงและรักเขาจะหลงเรานะครับผม นี่ครับเป็นด้านเมตตามหานิยมอย่างเดียวเลยนะครับสรรพคุณไม่มีอะไรนะครับก็แค่เป็นรักษาฝีในราวนมรักษา แต่เขาก็ไม่เอาไปรักษาเราเพราะว่ามันเขาเป็นว่านดีนะเขาเป็นว่านเมตตาเขาเอามา ปลูกเพื่อเสริมบารมีนะครับ สำหรับนักพูด นักการเมืองเลยเขาเห็นว่าดีนะครับสำหรับคนที่ต้องใช้คำพูดในเมตตานิยมสำ เซลแมนก็ดีนะครับพนักงานขายนี่ก็คนก็ดีนะครับ เป็นว่านที่ดีมาก ซึ่งหมอออมสินตามหานานมากแต่พวกผมมาเจอกันแบบฟุกๆจริงๆนะครับกับพี่ติ๊กวันนี้มากับพี่ติ๊กเหมือนเดิมนะครับนี่ครับพี่ติ๊กนี่ครับนี่พี่ติ๊กเป็นคนเจอนะครับต้นเนี้ยครับพี่ติ๊กก็จะเอากลับไปไว้ที่บ้านนะครับใส่กระถางอย่างสวยเพราะเขาต้นเขาสวยจริงๆ พี่ติ๊กก็จะเอาไปนะครับผมนะครับ มาดูกันครับเดี๋ยวจะขุดให้ดูนะครับขุดกลับบ้านไปไม่ใช่ปลูกขุดไม่ให้ดูขุดเอากลับบ้านนั่นแหละครับ นี่ครับนี่ ของแท้ครับพี่ติ๊กครับ
สวัสดีครับ
เออเตรียมถุงมาขุดเรียบร้อยดีใจมากดูยิ้มอยู่นี่ครับไม่หุบเพราะอยากได้นานแล้วใช่ไหมครับเนี่ยครับเดินหาภูลังกาหลายรอบมากเลยครับนี่ดูสิ
ครับผม หัวใหญ่สมบูรณ์มากครับ ดูสิครับ
ดูสิขุดกว้างๆพี่ติ๊ก
หัวใหญ่มากสมบูรณ์มากครับ
ดูสิ กำลังแตกหน่อด้วยพี่ติ๊กเห็นไหมเขาแตกหน่อนี่ไง
เหรอแตกหน่อด้วยเหรอ
นี่ไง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 เห็นไหมเขาหน่อเขาเออ
อ๋อเล็กๆนี่บอ
ได้ใช่ใช่หน่อเขาอุ้ยพี่ติ๊กสมบูรณ์มากเลยนะขุดดีๆขุดดีๆนี่ครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับหน่อเห็นหน่อแป๊บนึงนะครับเห็นหน่อเขาไหมครับนี่หน่อเขาเขียวๆข้าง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 ไอ้เห็นเห็นไหมครับนี่หน่อเขานี่ครับนี่นี่นี่เห็นไหมหน่อครับนี่โอ้
สมบูรณ์มากครับ
พี่ติ๊กได้ของดีเลยครับวันนี้พี่ติ๊กได้ของดีมาก ซื้อไม่ขายนะครับพี่ติ๊กครับแกไม่ขายนะครับของผมมีแค่สองต้นเล็กๆเองไม่ได้ต้นใหญ่ขนาดนี้
สวยมากครับ
โอ้สมใจอยากได้ครับแกอยากได้ตั้งนานแล้วไป
ครับผม คงจะมีเยอะอยู่ครับ แต่เราไม่คิดว่า จะเจอในป่าโคกเนาะ
ไม่คิดว่าจะเจอแถวใกล้บ้านเราไปหาถึงภูลังกานะครับห่างจากบ้านผมหกสิบกิโลเกือบโอ้โห
ครับผม สวยมากครับ
ท่านผู้ชมดูดูโอ้โหโอ้โหดูสิมีหัวเล็กนี่ดูสิ สมบูรณ์มากท่านผู้ชมโอ้โหดูดู สมบูรณ์เป็นต้นที่สมบูรณ์สวยมากเลยท่านผู้ชมโอ้งามงามงามครับงามอีหลีงามอีหลี โอ้สุดยอดแถวเจ้าบุญเจ้าเนาะไอเสี่ยงเนาะเจ้าได้เนี่ย
อุ๊ย พี่ติ๊กจัง
อืมติ๊กนะครับ ครับเนี่ยตุกติ๊กดีใจตุกติ๊กดีใจอันนี้อันนี้บอกขออะไรลูกคู่กับบ้านหน่อยครับ โอ้
ชอบมากครับ
ครับเออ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 
ขอบคุณครับ
ขอครับโอ้ยเฮงเฮงอายเฮงเฮง
ครับ บ้านมงคลครับ
โอ้บ้านมงคลนะครับโอเคนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม